Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go.
โอ้ยกระหล่ำเพื่อนทำไมสวยอย่างนี้คะนะ
อ่ะคนปลูกสวย
นี่ กล้วยขี่เมี่ยงเงื้อหางตัวเองมาสู
อ้าวไม่ชมตัวเองไม่ชมใคร ความสุขของสามีนะ อันนี้ก็คือความสุขของภรรยายังไม่จบนะ ยังจะเปลี่ยนกระถางอีกค่ะ ข้าวเที่ยงของแม่ดื้อค่ะ เดี๋ยวพี่ดื้อเลิกเรียนมาก็จะได้กินอันนี้นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว นั่งกินแล้วก็ชมวิวไปชมดอกไม้ไปนะคะ ความสุขอยู่ตรงนี้แหละค่ะ หน้าร้อน ฟักแม้วค่ะ แม่ดื้อเป็นคนที่ชอบกินฟักแม้วนะ แล้วเวลาเข้าเมืองค่ะ ก็จะไปซื้อมา ทีนี้แม่ดื้อก็ลองเพาะไว้นะคะ แบบที่แบบเอาเม็ดวางไว้ให้เขาเหี่ยว เดี๋ยวแม่ดื้อให้ดูตอนต่อไปนะคะ ส่วนอันเนี้ยแม่ดื้อจะลองแบบว่าแกะเอาเม็ดเขาไปปลูกดูนะคะ ฟักแม้วเนี่ยแม่ดื้อชอบเพราะว่ามันกินสดสดเอ่อกินดิบก็ได้ หรือจะเอาไปต้มกินกับน้ำพริก เอาไปทำต้มจืดก็อร่อยนะคะ เอาไปผัดไข่แบบผัดแห้งๆแล้วกินกับข้าวต้มอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะลองแกะเม็ดเขาดูนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะเอาไปปลูก อุ้ยอุ้ยหล่น จะเอาไปปลูกลองดูค่ะ ที่เอาไปวางไว้เป็นลูกอะแม่ดื้อลองลูกเดียวนะคะ เพราะว่าเสียดาย แต่ว่าเป็น เป็นแบบนี้ อันนี้ตูดเริ่มอ้านิดนึงละ คือเวลาเราไปซื้อที่เนี่ย มันก็เลือกยากนะ ส่วนใหญ่เขาจะมาแบบอ่อนๆ แม่ดื้อก็ลองเอาไว้แค่ลูกเดียวนะคะ ลูกที่ผ่านมา เดี๋ยวให้ดูจากหลังจากอันนี้แกะเม็ดนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อก็เสียดายเนื้อเนาะ กิโลนึงก็หลายบาทนะคะ แล้วมันหนักด้วย ก็ค่อยๆปอกนะคะ แล้วก็ระวังจะไปโดนเม็ดเขาด้วยนะคะ ก็งัดออก เนี่ยค่ะ เม็ดเขาก็จะอยู่แบบนี้นะ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือตรงแหลมๆที่เราจะไปปักดินนะ แต่ว่าแม่ดื้อเดี๋ยวของัดก่อนนะคะ ไม่ ไอ้งัดเนี่ยไม่ยากหรอกนะ แต่ไอ้ที่ลำบากใจก็คือว่ากลัวจะไปโดนเม็ดเขาเนี่ยนะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะไปทำกับข้าวเนาะ เนื้อมันเสียดายอ่ะ นี่นะ พอได้อย่างนี้นะ แม่ดื้อก็จะเอามีดแซะนะคะ เม็ดเขาอ่อนนะ มันไม่แก่ เนี่ยค่ะ ก็จะเอาแบบนี้ไปปลูกนะ ก็จะค่อยๆแงะนะ ไม่ใช่หักแล้วเหรอเนี่ย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะว่าจะติดหรือจะตายนะ เนี่ย แม่ดื้อจะเอาแบบเนี้ยไปปลูกนะ จะลงไปปลูกในบ้านผักนะคะ เพราะว่าในบ้านผักจะอุ่น บนบ้านเนี่ยไม่ได้เปิดตัวอุ่นแล้วบ้านก็จะไม่อุ่นเท่าในบ้านผักนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ดื้อขอแงะทุกเม็ดกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองนะ แม่ดื้อก็ไม่เคยปลูกมาก่อนเหมือนกันค่ะ ก็คิดว่าจะลองปลูกปีนี้แหละค่ะเนี่ยที่สำคัญก็คือตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นแหลมๆเนี่ย อย่าให้หัก เล็บแม่ดื้อก็ดำเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ปลูกผักนะ คุ้ยขี้ดินนะ อยู่กับดินกับกับสวนนะคะ ช่วงนี้เอาลงมาปลูกที่บ้านผักนะคะ กระบะนี้นะคะ แม่ดื้อลงเมล็ดถั่วแขกไว้ก็งอกแค่กับรูเดียวนะคะ เดี๋ยวทีนี้แม่ดื้อจะเอาอันเนี้ยมาเสียบ แล้วก็จะปิดฝาเขาไว้นะคะ นี่ก็คือดินที่เอาไปใส่น้ำแล้วนะคะ ก็จะเอาเสียบอย่างนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ เม็ดที่แกะออกมาเมื่อกี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะได้หรือจะเน่า ส่วนต้นนี้นะคะ มันหักไปแล้ว แม่ดื้อก็จะปลูกแค่ไอ้ส่วนที่มันมีติ่งติดอยู่นะคะเดี๋ยวดูกันว่าจะได้ไหมแม่ดื้อก็จะเอาไปวางไว้ฝั่งนี้นะ แล้วก็จะเอาฝาปิดไว้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าจะได้กินหรือจะเน่าทิ้ง แม่ดื้อซื้อฟักแม้วมาไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็เนี่ยปล่อยให้เขาออกต้น ก็ใช้เวลาสองหรือสามเดือนเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้เริ่มมีรากเล็กๆนะคะ แม่ดื้อไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนี่ย ก็คือแม่ดื้อกะว่าจะผ่าเขานะ แล้วก็จะไปใส่ดิน เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้วค่ะที่นอร์เวย์แล้วก็จะไว้ในบ้านปลูกผักนะคะ เพราะว่าบ้านปลูกผักของแม่ดื้อมันอุ่นกว่าในบ้านนะ มันมีตัวอุ่นปลูกได้ก็กิน ปลูกไม่ได้ก็ไม่กินนะ เนี่ย แล้วก็จะเอาตรงนี้ค่ะ ไปปักดิน เดี๋ยวดูว่าจะขึ้นไหมนะ ก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะคะ นี่เป็นครั้งแรก เพราะว่าแม่ดื้อชอบกินฟักแมวนะ แม่ดื้อว่าเขาอร่อยอะ แล้วก็หวานกรอบ เนี่ยค่ะ รากเขาเริ่มมีแล้วแม่ดื้อกลัวเขาจะแห้ง เพราะว่ามันไม่มีดินนะฮะ ก็เลยกะว่าจะไปตั้งไว้ในดินอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้รากเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่ดื้อดึงออกมา ก็ลองดูเนาะแม่ดื้อไม่เคยปลูกค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมอันนี้ดู ไอ้ที่เหี่ยวๆเนี่ยยังกรอบอยู่ไหมก็ก็ยังกรอบใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันจะไม่กรอบกรุบเหมือนที่เขาสดๆนะคะ รสชาติเหมือนเดิมมันกินได้ไปเดี๋ยวแม่ดื้อลงไปปลูกผักกันนะคะ แม่ดื้อเอาไม้จิ้มฟันลงมา เอ้ยไม่ใช่ไม้จิ้มลูกชิ้นลงมาด้วยนะคะ ไว้ประคองต้นเขากลัวเขาล้มค่ะ ต้นดอกเหลืองแม่ดื้อสวยๆ เอ้ยไม่ใช่ของแม่ดื้อของย่าค่ะ ดอกเขาเริ่มแก่แล้วค่ะ เริ่มร่วงแล้ว กำลังจะเป็นฝักแบบนี้นะ ก็น่าจะได้อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ สวยแป๊บเดียว เราไปปลูกผักกันก่อนค่ะแม่ดื้อเอาขี้ไก่ใส่ด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะคนผสมให้เขาเข้ากันนี่นะคะ แม่ดื้อก็เอาไม้เสียบกั้นเขาไว้เลยนะคะ เขาจะได้ไม่ล้มนะ แล้วก็เอารากเขาปักลงดินค่ะ เดี๋ยวจะรดน้ำนะแม่ดื้อก็จะวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย ดินหาย น้ำทำให้ดินหาย เดี๋ยวจะเอากั้นไว้ เดี๋ยวดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ แม่ดื้อก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันค่ะแม่ดื้อย้ายเขามาไว้ใกล้ๆกันดีกว่า จะได้ดูความเปลี่ยนแปลงง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง จะได้ผลเป็นยังไงนะคะ แม่ดื้อก็ทำการทดลองค่ะ ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
โอ้ยกระหล่ำเพื่อนทำไมสวยอย่างนี้คะนะ
อ่ะ คนปลูกสวย
นี่ กล้วยขี่เมี่ยงเงื้อหางตัวเองมาสู
อ้าวไม่ชมตัวเองไม่ชมใคร ชนนิดเดียวมันก็หัก
อยากกิน อยากกินส้มตำนะเนี่ย
ก็ตามสิ
อืม
ใครเขาว่าอะไรมึงนะ
ขี้เกียจเลยสิ
เอาต้นนี้ด้วยของต้นนี้อวบ
โอ้ยกรอบ
มันกรอบชนแล้วมันหัก
อันนี้อันนี้ออกพอได้เลยเนี่ยเดี๋ยว
เอาลำใหญ่ๆ
ผัดน้ำมันหอย
เอาต้นนี้ด้วย ต้นนี้ใหญ่
มึงเปิด เปิดไอ้นี่มันด้วยใช่ไหมล่ะ
เปิดอมมันแล้ว
อืม โอเค พอแล้วมั้ง
ไป อากาศดีดีวันนี้ ได้หนึ่งกำได้ผัดหนึ่งกะละมังไอ้หนึ่งกระทะเลยเนี่ย
เออ สวยมาก
ไปผัดใส่อะไรเนี่ย
ใส่ไก่มั้งกูคิดว่ากูมีไก่อยู่ที่บ้าน
ใส่ เออภาคภูมิใจมาก <laughs> ได้มาสองอันนะ ถังทำเบียร์ของพี่ยิ้ม
Getta for alle flasker.
ความสุขของสามีนะ อันนี้ก็คือความสุขของภรรยายังไม่จบนะ ยังจะเปลี่ยนกระถางอีกค่ะ ชอบไหม ชอบไหมครับ
Kjempebra.
<laughs>